นี่นี่ของอาม่านั่นนี่เหรียญหุ้ย ที่แม่เขาขออาม่าปีที่แล้วเขานั่งเขาอธิษฐานว่าถ้าได้ลูกที่นี้เขาก็จะ แม่อาม่าเก้าวานองค์หญิงพัดเหล็กเก้าวานเขาว่า เอาลูกอ่ะ
ไม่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  ไม่พาพาเขามาด้วย พาเขามาด้วย
มาเข้ามาลูก
ไม่พา
โอ้ โอ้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 กำเสียค่ะ องค์หญิงพัดเหล็กค่ะอ๋อท่านขออะไรคะ
ปีดปีดปีด ปีดอะปีดปีด ปีดแล้ว ผู้การผู้การช่วยกระเป๋าต่อมา เอาไปเลยเอามา อาม่าขัดเองอ่ะ ไม่เป็นไรไม่สำคัญเอานี้ให้แกแค่อ่า เอาไม่เอามา แต่ว่าไม่ต้องแล้ว
ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
ไม่ทันแล้วนะ
เขาชื่อเหรียญหุ้ย นะคะ กำเสียค่ะ หลังท้ายทุกปีเลยนะคะ
ใช่ครับ
องค์หญิงเราเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับ
จ้า องค์หญิงพัดเหล็ก